สถาบันเต้นรำนานาชาติrumPUREEเนี่ยนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเผยแพร่การเต้นศิลปะการเต้นประเภทต่างๆรอบโลกเนี่ยให้เป็นที่รู้จักกับคนในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีจุดประสงค์อยากจะเป็นสถาบันที่ให้ความรู้ อย่างถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องศิลปะการเต้นเนี่ยให้กับประชาชนทั่วไปนักเรียนหรือผู้ที่สนใจด้วย ที่rumPUREEเนี่ยมีการสอนเต้นเนี่ยทั้งหมด ประมาณ 10 กว่าประเภทนะคะเรากรุ๊ปประเภทการเต้นออกเป็น 4 ประเภทก็คือ 1 ก็คือ classical dance ปกติก็คือพวกบัลเล่ต์แจ๊ส contemporary นะคะพวก ethnic dance ซึ่งเป็นเกี่ยวกับศิลปะการเต้น พื้นเมืองก็จะมีในเรื่องของระบำหน้าท้องนะคะ Afro Caribbean Carnival Samba นะคะประเภทที่ 3 ก็คือพวกของ social dance ซึ่ง เป็นการเต้นคู่ เช่น Salsa Argentine Tango นะคะที่เขาใช้ เพื่อที่จะออกสังคมนะคะประเภทที่ 4 ก็คือเป็นประเภทของพวก Dance Popular นะคะ หรือว่า ในส่วนของเกี่ยวกับ Workout นะคะก็เช่น Hip Hop เช่น Pole Dance เช่น Striptease หรือว่า Zumba ที่เป็นการออกแบบการเต้นออกกำลังกาย Exercise Aerobic เกี่ยวกับพวกลาติน อายุของผู้เรียนที่สถาบันเนี่ยนะคะมีอายุตั้งแต่เด็กสุด 3 ขวบนะคะแล้วก็ตอนนี้นักเรียนที่อายุมากสุดก็ประมาณ 60 กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยสถาบันเนี่ยเป็นสถานที่ที่เปิดให้กับคนทุกเพศทุกวัยนะคะทุก background ให้เข้ามามีส่วนร่วมทำกิจกรรมร่วมกันได้ค่ะ ทำไมจะต้องมาเรียนที่rumPUREEใช่ไหมคะ อันดับหนึ่งก็คือว่าครูที่สอนเนี่ยทุกท่านเนี่ยคือเรียนมาจากต้นกำเนิดโดยตรงนะคะไม่มีใครเรียนมาจาก YouTube หรือว่าแกะออกมาจากวิดีโอคู่มือการสอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการสอนของแต่ละท่านเนี่ยจะได้มาตรฐานเทียบเท่ากับจากทางต่างประเทศเลย นะคะอันดับที่ 2 ก็คือได้สังคมเพื่อนใหม่เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็น community ที่ผสมทั้งระหว่างคนไทยคนต่างประเทศหลายๆเชื้อชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการที่เข้ามาเรียนใน Class เรียนเนี่ยเราจะได้บรรยากาศที่เราแลกเปลี่ยนคุยกับคนอื่น นะคะ อันดับที่ 3 ก็คือเรามีห้องเรียนแล้วก็มี Facility ที่ถูกต้องได้รับมาตรฐานนะคะ แล้วก็ทันสมัย แล้วบรรยากาศก็เป็นกันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามอีกคอนเซปต์หนึ่งที่เราพยายามที่จะแนะนำเข้ามาก็คือคอนเซปต์ของ Community นะคะ ไม่ใช่ว่าตัวใครตัวมันมาเรียนเสร็จแล้วกลับบ้านไม่รู้จักใครเลยนะคะ มาที่นี่แล้วก็ได้เพื่อนได้สังคมใหม่ด้วยค่ะ คนที่อยากจะเริ่มเรียนเต้นรำนะคะ อันดับหนึ่งต้องเตรียมใจมาก่อน ก็คือต้องอยากจะมาเรียน ให้โอกาสตัวเองว่าให้ได้มา Class ครั้งแรกก่อน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราคิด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 เนี่ยไม่มีทางที่จะรู้ว่าเราชอบไม่ชอบ เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ปกติเราให้กับทางนักเรียนเนี่ยก็จะบอกว่าลองมาเรียนก่อนค่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะไม่ทราบว่าตัวเองชอบไหมนะคะ เราอาจจะสังเกตจากตัวเราด้วยว่าเราชอบฟังเพลงประเภทไหน เพราะว่าถ้าเราชอบฟังเพลงประเภทไหนเนี่ยเราก็จะขยับกับเพลงประเภทนั้นได้ง่าย สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ก็อันดับหนึ่งก็คือจะแนะนำว่าขอให้เช็คที่เว็บไซต์ก่อนนะคะ เว็บไซต์เนี่ยจะมีข้อมูลครบหมดเลย ก็คือ www.rumpuree.com นะคะ แล้วก็ดูในส่วนของ Class Schedule เพราะว่าเราจะมีตัวอย่างวิดีโอคลิปของการเต้นประเภทต่างๆ ให้ดูว่า เอ๊ะ อันนี้ใช่ไหมที่เราชอบนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือโทรเข้ามาทางสถาบันได้เลยค่ะ ว่ามี Class เริ่มตอนไหนบ้างนะคะ เพราะว่าแต่ละ Class เนี่ยจะมีวันที่เริ่มแตกต่างกัน แล้วก็ทางผู้แนะนำนะคะของทางสถาบันก็จะแนะนำให้คำแนะนำได้ว่าควรจะเริ่มเมื่อไหร่ดีตอนไหน การแต่งกายควรจะเป็นยังไง และต้องเตรียมอะไรมาบ้าง